สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ เรากลับมาอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับ Terraria Diary แต่ในวันนี้ผมจะมารวบรวมบอสที่ผมเคยพูดมาทั้งหมด มาสรุปให้ทุกคนได้เข้าใจถึงเนื้อเรื่องของเกม Terraria นั่นเอง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาดูจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่ผมได้เริ่มทำคลิป Terraria Diary จนมาถึงทุกวันนี้เลยนะครับ และผมก็อยากจะให้ทุกคนติดตามซีรีส์นี้ต่อไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่ผมได้หยุดทำโปรเจกต์นี้ไปแล้วจริงๆนะครับ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้า ผมอยากจะให้ทุกคนมานั่งข้างๆกับผม ที่โต๊ะตัวนี้ และมารับฟังเนื้อเรื่องของเกมนี้ไปด้วยกันนะครับ เรื่องราวของเกม Terraria ไม่สิ ต้องเรียกว่าเรื่องราวของโลก Terraria นี้ มันได้เกิดขึ้นเมื่อ ห้าร้อย ปีที่แล้ว การปรากฏตัวของมูนลอร์ดหรือสัตว์ประหลาดที่รู้จักกันในนามคธูลู สัตว์ประหลาดที่เรียกได้ว่ามีพลังที่สามารถเทียบเคียงพระเจ้าได้ เมื่อนั้นความโกลาหลก็ได้เกิดขึ้นในโลกของเทอราเรีย พวกเขาไม่รู้เลยว่ามันมาด้วยจุดประสงค์อะไร แต่ที่แน่ๆ พวกเขาต้องปกป้องโลกที่เขาอยู่นั้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง และเมื่อนั้นสงคราม The Great War หรือว่าสงคราม Bloody War นั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้น เหล่าฮีโร่นักรบต่างร่วมมือการต่อสู้กับสิ่งที่ไม่รู้จัก แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่สามารถทำให้คธูลูหรือมูนลอร์ดบาดเจ็บ ความจริงสัตว์ประหลาดตัวนี้แทบจะไม่ระคะระคายเคืองอะไรเลยทั้งนั้น และเมื่อโลกใบนี้ใกล้ถึงจุดจบ เหล่าดรายแอดจึงร่วมมือกับมนุษย์และรวมพลังกันในการโจมตีคธูลูเพียงครั้งเดียว ในการโจมตีครั้งนั้น ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถกำจัดคธูลูหรือมูนลอร์ดได้ แต่นั่นก็ทำให้ครึ่งล่างของมูนลอร์ดนั้นได้ขาดสะบั้นไป และเหล่าดรายแอดก็ได้ดึงลูกตา ชิ้นส่วนสมอง และส่วนของกระดูกออกมาด้วย เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว คธูลูก็ได้หนีไปที่ดวงจันทร์ และเฝ้ารอว่าวันใดวันหนึ่ง จะได้มาล้างแค้น และลงทัณฑ์เหล่ามนุษย์ให้หมดสิ้นไป การโจมตีครั้งนั้นก็ได้ทำให้เหล่าดรายแอดได้เสียชีวิตไปกันจนเกือบหมด เหลือเพียงแค่หนึ่งตนเท่านั้น และหลังจากที่สงครามได้สิ้นสุดลง ก็ไม่มีใครเห็นดรายแอดอีกเลย วันเวลาได้ผ่านล่วงเลยมานับหลายร้อยปี แต่ความสงบสุขนี้ก็ไม่ได้อยู่ได้ตลอดกาล เพราะมีเหล่าลัทธิบูชาดวงจันทร์ได้วางแผนที่จะชุบชีวิตคธูลูขึ้นมาอีกครั้ง โดยมีผู้นำลัทธิเป็นผู้บงการและวางแผนทุกอย่าง ซึ่งพวกเขาก็ได้เริ่มจากการหาพลังที่จะทำการปลดโซ่ตรวน และทำให้มูนลอร์ดกลับมายังโลกใบนี้ได้ และนั่นก็รวมไปถึงการทำให้เมืองเมืองหนึ่งที่เดิมทีแล้วเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรือง ให้กลายเป็นดันเจียน และเสกสาปให้ชาวบ้านทุกคนกลายเป็นโครงกระดูกที่เน่าเฟะ และเขาก็ได้ปลูกคำสาปให้ชายแก่ผู้ขายเสื้อนั้น ให้กลายเป็นโอแมน และมีพลังสเกเลทรอนอยู่ในตัว และก็ได้สั่งให้โอแมนนั้นไปจับตัวหญิงที่ฉลาดที่สุดในโลก แมคคานิก ให้มาริเริ่มโปรเจกต์ในการสร้างคธูลูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และเมื่อนั้นจุดเริ่มต้นของผู้เล่นอย่างเราก็ได้เริ่มต้นขึ้น เอาละครับ เมื่อเรารู้จักกับเนื้อเรื่องของเกม Terraria แล้ว เดี๋ยวเรามาพูดถึงบอสกันบ้าง โดยผมจะเริ่มจาก Pre Hard Mode ก่อนละกันนะครับ โดยเริ่มจากบอสตัวนี้เลยครับ Eye of Cthulhu นี่คือหนึ่งในสามชิ้นส่วนที่หลุดออกมาจากตัวของคธูลูนั่นเอง แต่เมื่อหลุดออกมาก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ มันก็ล่องลอยอยู่ในโลกของ Terraria นี้ และเฝ้ารอการล้างแค้นของคนที่ทำร้ายมัน และถึงแม้ว่าเราจะทำลายดวงตานี้ไปแล้ว ดวงตาเล็กน้อยที่อยู่ตามโลกใบนี้ หรือแม้แต่ดวงตาที่มันสร้างขึ้นมาเอง ก็จะทำการเติบโต และกลายเป็นดวงตายักษ์ให้เราได้สู้อีกครั้งหนึ่ง โดยการโจมตีของมันจะมีอยู่สองเฟสด้วยกันนะครับ เฟสแรกจะเป็นการเรียกลูกน้อง และก็จะเป็นการโจมตีแบบพุ่งชนแบบเล็กๆเท่านั้นเอง แต่เมื่อเลือดของมันลดจนถึงจุดหนึ่งแล้ว มันจะทำการสลัดตาดำของตัวเองออก เผยให้เห็นปากภายในของมัน และเมื่อนั้นมันจะทำการโจมตีเหยื่อด้วยความรวดเร็วเป็นอย่างมาก ต่อมาก็คือบอสที่มีชื่อว่า Eater of Worlds นะครับ ซึ่งมันก็คือหนอนยักษ์ที่ The Corruption เอาไว้ใช้เปรียบเสมือนไม้ตายของตัวเอง ถึงขนาดเรียกว่า Eater of Worlds นั้นเปรียบเสมือนความโกรธในเบื้องลึกจิตใจของตัว The Corrupt เองเลย และบอสตัวนี้ก็พร้อมที่จะกลืนกินทุกอย่างที่อยู่ขวางหน้าของมัน ในตอนที่ผมพูดข้อมูลเฉพาะสำหรับบอสตัวนี้เนี่ย ผมได้เปรียบเปยว่า Eater of Worlds นั้นเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของคธูลู ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่นะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับบอสตัวนี้จะมีความสามารถที่แปลกกว่าตัวอื่นนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีเฟสในการเปลี่ยนร่างแต่อย่างใด แต่เมื่อเราทำลายปล้องที่อยู่ตรงกลางของมัน มันจะทำการแยกร่างตัวเอง ซึ่งแน่นอนครับ มันสามารถแยกได้หลายร่างแบบมากๆเลยนะ และนั่นก็ทำให้มันน่ากลัวขึ้นเยอะเลยนะครับ บอสตัวต่อมานั่นคือ Brain of Cthulhu นะครับ ซึ่งนี่ก็คืออีกหนึ่งชิ้นส่วนที่หลุดออกมาจากตัวคธูลูนั่นเอง ซึ่งสมองส่วนนี้ก็ได้ย้ายไปอยู่ในคริมสัน พื้นที่ที่จิตสามารถเชื่อมโยงต่อกันได้ และแน่นอนครับ จุดประสงค์ของมันก็คือการล้างแค้นเฉกเช่นเดียวกับ Eye of Cthulhu เลยนะ สำหรับบอสตัวนี้จะมีอยู่สองเฟสด้วยกันนะครับ เฟสแรกจะใช้ดวงตาของมันในการโจมตีเข้าหาเหยื่อและเมื่อดวงตาของมันได้หมดลงแล้ว มันจะได้เข้าสู่เฟสที่สอง โดยมันจะทำการแยกร่างของตัวเองออกมา เพื่อทำให้ศัตรูมึนงง และเข้าโจมตีศัตรูจากภายหลังอีกทีหนึ่ง นอกจากในโลกของเทอราเรียนั้นจะมีบอสที่เกี่ยวข้องกับคธูลูแล้ว มันก็ยังมีบอสที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับตัวของเราเลยนะครับ แต่ว่าตัวเราเนี่ยก็ไปโจมตีมัน ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ครับ King Slime มันเป็นสลามที่รวมตัวกัน แล้วก็สถาปนาตัวเองกลายเป็นกษัตริย์ของเหล่าสลามนั่นเองครับ ซึ่งตัวของมันก็ใหญ่มากๆเลยนะครับ ถึงขนาดว่าสามารถกลืนกินคนไปได้ทั้งตัวเลยนะ ลักษณะการโจมตีของมันเนี่ย มันจะทำการกระโดดทับเราเป็นระยะระยะนะครับ และมันจะทำการสลายตัวไปอีกที่หนึ่ง และย้ายมาอยู่อีกที่หนึ่งได้อย่างรวดเร็วมาก แต่เราก็สามารถแก้ทางได้ โดยใช้อุปกรณ์เมาส์ที่เป็นพวกบินต่างๆ อย่างเช่นไม้กวาด หรือว่าอะไรก็ได้ที่สามารถบินได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเหล่าคิงสลามที่รวมกันอยู่เนี่ย มันสามารถแยกตัวออกมาได้นะครับ และตัวของมันก็จะเล็กลงตามจำนวนที่มันได้ออกมาเลยนะ บอสอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเรา แต่ว่าเราก็ไปโจมตีมันเนี่ย ก็คือ Queen Bee นะครับ มันก็เป็นเพียงราชินีผึ้งธรรมดาทั่วไปที่อยู่ในโลกของเทอราเรียนั่นเอง ซึ่งเมื่อใดที่เราเผลอไปทำลายตัวอ่อนของลูกมัน มันก็จะโกรธจัดมากๆ และโจมตีเราอย่างไม่ลังเลเลยนะครับ ในการโจมตีของบอสตัวนี้เนี่ย มันก็มีอยู่หลายอย่างมากเลยนะครับ ทั้งการพุ่งชน ปล่อย projectile และก็ปล่อยผึ้งออกมาเป็นระยะระยะนะครับ แต่ว่าแนะนำนิดนึงนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้อย่าทำการเรียกบอสตัวนี้บนพื้นดินที่เป็น jungle เป็นอันขาดนะครับ เพราะว่ามันจะโหดมากขึ้นและก็รวดเร็วมากขึ้นแบบมากๆเลยนะฮะ นี่ก็เป็นชิ้นส่วนสุดท้ายที่หลุดออกมาจากตัวของคธูลูนะครับ นั่นก็คือบอสสเกเลทรอนนั่นเอง ซึ่งบอสตัวนี้ก็มาในรูปแบบคำสาปที่สาปเข้าตัวโอแมนนะครับและมันก็ได้เฝ้ารอคอยอยู่ที่ dungeon เพื่อให้ใครสักคนมาปลดปล่อยพันธนาการของมันไปสักที สำหรับการเรียกบอสตัวนี้จะแปลกอยู่เล็กน้อยนะครับ นั่นคือการที่เราเนี่ยต้องคลิกขวาที่ตัว Old Man แล้วก็กดคำว่า Curse นะครับ และเมื่อไหร่ที่กดแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็น Skeletron ให้เราได้ต่อสู้กัน ซึ่งการโจมตีก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะครับ นั่นคือการโจมตีแบบกายภาพก็คือเอาตัวชนเราเนี่ยแหละ แล้วก็เอามือปัดตัวเราอะไรอย่างนี้ กับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการปล่อยกะโหลกออกมานะครับ แต่เป็นกะโหลกอันเล็กๆเนาะ และเมื่อเราฆ่าบอสตัวนี้แล้ว โอแมนก็จะกลายเป็น เอ็น พี ซี คนขายเสื้อให้เราในอนาคตนั่นเอง เมื่อผู้เล่นทำการกำจัดสเกเลทรอนได้สำเร็จ ผู้เล่นจะมุ่งหน้าลง dungeon และก็พบว่าบุคคลที่ฉลาดที่สุดในโลก แมคานิก ถูกจับตัวอยู่ในนั้น เมื่อเราทำการช่วยแล้ว ผู้เล่นก็จะได้รับรู้ความจริง ว่าตัวเธอนั้นถูกจับมาเพราะอะไรกันแน่ ซึ่งมันก็คือการสร้างคตูลูขึ้นมาในรูปแบบของจักรกลนั่นเอง โดยในตอนนี้เธอสร้างได้สำเร็จแล้ว สาม ชิ้นด้วยกัน นั่นคือดวงตา กระดูกสันหลัง และโครงกระดูกโดยรวม เหลือเพียงแค่ส่วนสมองเท่านั้นที่ยังทำไม่สำเร็จ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ไม่พบเครื่องจักรในดันเจียนนั้นเลย และบอสตัวสุดท้ายก่อนที่เราจะไปในโหมด Hard นะครับ นั่นคือ Wall of Flesh นั่นเอง แต่ว่าบอสตัวนี้ก็แทบจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราเลยนะครับ หนำซ้ำบอสตัวนี้ยังเป็นถึงแกนกลางของโลก และก็ยังเป็นผู้พิทักษ์ของโลกใบนี้อีกด้วย ซึ่งหน้าที่ของมันก็คือการกักเก็บวิญญาณอันเก่าแก่ไว้ให้อยู่ในนรกเบื้องล่างนี้ แต่ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยก็ดันไปฆ่ามันนะครับ ในการฆ่าบอสตัวนี้ผมแนะนำว่าให้สร้างแพลตฟอร์มแบบยาวๆเลยนะครับ และก็เป็นแพลตฟอร์มที่ไม่ต้องกระโดดอะไรมากนัก ให้เป็นทางตรงแบบตรงยาวๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะโจมตีในรูปแบบด้านข้างนะครับ และเมื่อเราอยู่ใกล้มันจนเกินไปจนแบบว่าโดนบีบอะไรประมาณนี้ มันก็จะเกิด damage ที่สูงมากๆเลยนะครับ ฉะนั้นผมก็อยากจะให้ทุกคนทำในรูปแบบนี้ที่ผมทำให้ทุกคนได้ดูในตอนนี้นั่นเอง ในด้านการโจมตีของบอสตัวนี้ก็จะมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันนะครับ นั่นคือการใช้ The Hungry ที่มีลักษณะเป็นปากยื่นออกมานะครับ ในการโจมตีเราทางกายภาพ และมันก็จะใช้เลเซอร์สีม่วงในการโจมตีระยะไกลนั่นเอง และเมื่อมันเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆ การเคลื่อนที่ของมันก็จะเร็วขึ้นตามไปด้วย เมื่อผู้เล่นได้ทำการกำจัด Wall of Flesh ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว วิญญาณเก่าแก่ทั้งดีและร้าย ก็ได้ถูกปลดปล่อย และก็มาที่โลกของมนุษย์ได้สำเร็จ แต่มีวิญญาณอยู่สามรูปแบบ นั่นคือดวงวิญญาณแห่งอำนาจ ดวงวิญญาณแห่งวิสัยทัศน์ และดวงวิญญาณแห่งความกลัว ได้เข้าไปสิงสู่เครื่องจักรทั้งสาม และทำให้มันมีชีวิตขึ้นมา เรามาพูดถึงบอสตัวแรกกันก่อนนะครับ นั่นคือ The Twins จำลองดวงตาของคธูลู โดยจะแบ่งอยู่สองตาด้วยกัน นั่นคือตาแดงและตาเขียว ตาแดงจะมีชื่อว่า Retinazer จะเป็นการยิงเลเซอร์ผ่านดวงตาของมัน และ Spasmatism จะเป็นการปล่อยไฟต้องสาปออกมา สำหรับบอสตัวนี้ในแต่ละดวงตาก็จะมี phase ของมันนะครับ ก็คือ phase แรกจะเป็นดวงตาแบบปกติ ก็จะเป็นการปล่อยเลเซอร์และดวงไฟธรรมดาทั่วไป แต่เมื่อไหร่ที่มันได้สลับคราบเนื้อออกมาให้กลายเป็นเหล็กทั้งอัน ก็จะเป็นการปล่อยพลังอันสูงสุดของมันออกมานั่นเอง ต่อมาคือ The Destroyer เปรียบได้เหมือนกระดูกสันหลังของตัวคธูลูเอง ซึ่งทำในรูปแบบที่คล้ายคลึงกับ Eater of Worlds แต่ตัวของมันนั้นจะเต็มไปด้วยดวงตาเลเซอร์ ที่จะทำการปล่อยออกมาดันหากระสุนเลยนะครับ สำหรับบอสตัวนี้จะมี trick อยู่อย่างหนึ่งนั่นคือ เมื่อไหร่ที่ดวงตาเลเซอร์ได้หลุดออกมาแล้ว ให้ทำการฆ่าก่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำการ drop เลือดออกมาเล็กน้อย ซึ่งถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยนะครับ แต่ว่ามันจะทำการยื้อให้กับเราเนี่ยได้มากขึ้นแบบเท่าตัวเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าไปอยู่ในตัวมันเป็นอันขาด เพราะว่าตัวของมันจะบีบอัดเรานะครับ ให้เราเนี่ยเละเป็นจุนได้ภายในเวลาอันสั้นเลย และบอสตัวสุดท้าย Skeletron Prime เปรียบได้เหมือนโครงกระดูกส่วนบนของตัวคธูลูเอง ซึ่งลัทธิบูชาก็อยากจะลองดีนะครับ เขาก็เลยทำการเพิ่มแขนอีกสองข้าง จนทำให้ตอนนี้เขามีแขนถึงสี่แขนด้วยกัน ซึ่งนั่นทำให้ Skeletron Prime มีการโจมตีถึงสี่รูปแบบนะครับ โดยแบ่งเป็นทางกายภาพสองรูปแบบ นั่นคือเลื่อย ก็คือเอาเลื่อยมาเลื่อยเราเนี่ยแหละครับ แล้วก็คีมหนีบนะ ก็คือเอามาหนีบเราเหมือนกันนั่นแหละ และรูปแบบการโจมตีระยะไกลอีกสองรูปแบบ นั่นคือเลเซอร์ และก็ปล่อยลูกระเบิดนะครับ นอกจากนั้นมันยังเรียกหนามออกมาจากหัวกะโหลกของมันได้ และมันจะใช้หนามนั้นในการปั่นหัวเราอีกทีหนึ่ง เมื่อผู้เล่นได้ทำการกำจัดบอส Mechanic ทั้งสามตัวแล้ว ก็เรียกได้ว่าแผนการฟื้นคืนชีพคธูลูของลัทธิบูชาดวงจันทร์ก็ได้ล้มเหลวไปแล้ว แต่เขาก็ยังมีอีกแผนหนึ่ง นั่นคือการรวบรวมพลังทั้งสี่ นั่นคือโซล่า เนบิวล่า วอร์เทค และสตาร์ดัส เพื่อปลดปล่อยหอคอยเซเลสเชียลขึ้นมา ซึ่งพลังโซล่านั้นอยู่ในป่าลึกลับที่น้อยคนนักจะหาที่นั่นเจอ แต่พยานอันตรายนี้มันก็ทำให้ชนเผ่ากิ้งก่าต้องทำการเก็บกุญแจไว้ยังสัตว์ประหลาดที่ทำการเฝ้าผืนป่าแห่งนี้ นั่นก็คือแพนเทล่านั่นเอง สำหรับข้อมูลของบอสแพนเทรานะครับ บอสตัวนี้เปรียบได้ว่ามันเป็นถึงผู้ปกป้องแห่งผืนป่าในเกม Terraria เลยนะครับ และนอกจากผืนป่าก็ยังมีวัดด้วยที่บอสตัวนี้ต้องปกป้องด้วยชีวิตเลยก็เป็นได้นะครับ แต่ผู้เล่นอย่างเราที่อยากจะเข้าวัดเนี่ยก็ทำลายผู้ปกป้องแห่งผืนป่าเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ในการที่เราจะเจอบอสตัวนี้ได้ เราต้องทำลายต้นไม้ในรูปแบบที่คล้ายคลึงกับแพนเทล่าก่อนนะครับ เมื่อเราทำลายแล้วมันก็จะปรากฏตัวขึ้นมา ในด้านการโจมตีนะครับ มันจะมีสองรูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกจะเน้นการโจมตีระยะไกลนะครับ โดยใช้เกสรดอกไม้และลูกตุ้มทำการโจมตีเราไปเรื่อยๆ แต่เมื่อเลือดของมันลดจนถึงจุดหนึ่งมันจะกลายเป็นเฟสที่สอง และปลดปล่อยปากของมันออกมา และมันจะพุ่งโจมตีเหยื่อได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับ นอกจากนี้มันก็ยังปล่อยปากเล็กๆรอบๆตัวมันอีกด้วย เมื่อกำจัดแพนเทล่าสำเร็จแล้ว ผู้เล่นอย่างเราก็จะสามารถเข้าไปยังวัดได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าชนเผ่ากิ้งก่าจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาทั้งนั้น และพวกเขาก็ยังมีไม้ตายขั้นสุดยอด เพื่อจะกำจัดทุกคนให้สิ้นซากไป นั่นคือบอสโกเลมนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับ โกเลมใช้พลังของโซล่า พลังที่เหล่าลัทธิบูชาดวงจันทร์ต้องการมันมากที่สุดนั่นเอง และไม่ว่าผู้ที่เข้ามาในวัดนั้นจะมีจุดประสงค์อะไรกันแน่พวกมันก็พร้อมที่จะฆ่าทุกคนที่เดินผ่านมา สำหรับการโจมตีก็จะมีอยู่สองรูปแบบหลักๆนะครับ รูปแบบแรกก็คือตอนที่หัวมันเนี่ยไม่ได้หลุดออกมา มันจะใช้มือด้านซ้ายและขวาต่อยเรา รวมถึงทำการพ่นไฟที่สามารถเด้งได้ในการโจมตีเราอีกด้วยนะครับ แต่ในเมื่อกรณีที่มือมันได้พังลงแล้ว มันก็จะใช้เลเซอร์ในการโจมตีเราเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ และเมื่อโจมตีหัวจนถึงจุดหนึ่งหัวมันก็จะหลุดออกมานะครับ และมันจะเป็นเหมือนป้อมปราการที่โจมตีเราได้ตลอดเวลา ส่วนตัวของมันเนี่ยก็จะทำการกระทืบเราไปเรื่อยๆ จนกว่าไม่เราก็มันนี่แหละที่จะตายกันไปข้างหนึ่งนะครับ เอาละครับ เราพูดถึงบอสที่มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องไปมากพอสมควรแล้ว เรามาพูดถึงบอสที่แทบจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่อง แต่เราก็ยังไปฆ่ามันอยู่นะครับ เริ่มที่ตัวแรกเลยฮะ Queen Slime มันก็คือการที่นำสลามมารวมกันเช็คเช่นเดียวกันกับ King Slime เลยนะครับ แต่อันนี้เนี่ยตัวสลามนี้ได้กลืนกินคริสตัลเข้าไปด้วย ซึ่งมันก็ทำให้ตัว Queen Slime เองเนี่ยสามารถมีปีกและก็มีพลังคริสตัลได้นั่นเอง ในด้านการโจมตี Queen Slime ก็เหมือนบอสตัวอื่นๆนะครับ ที่จะมีสองเฟสด้วยกัน เฟสแรกเนี่ยจะเป็นการเรียกลูกน้อง และจะทำการโจมตีเราในรูปแบบการกระทืบเอานะครับ พร้อมทั้งปล่อยลูกบอลออกมาในรูปแบบวงกว้างนะครับ แต่พอเลือดของมันได้ลดลงไปเรื่อยๆ มันก็จะเข้าสู่เฟสที่สอง และมันก็จะได้กางปีกเพื่อโจมตีเราในภาคอากาศนะครับ และนั่นก็รวมถึงการปล่อยลูกบอลที่มากขึ้นตามไปด้วย ต่อมาคือบอสลูกผสมระหว่างหมู มังกร แล้วก็ฉลาม ดูคฟิชรอนนั่นเอง ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีมันก็เป็นเพียงแค่พิกรอนนะครับ ก็คือเป็นแค่หมูแล้วก็มังกรเท่านั้น แต่ไม่รู้ทีท่าไหน มันได้กลายพันธุ์ที่ทะเลลึก ที่แบบว่าลึกมากๆเลยนะครับ และมันก็เฝ้ารอคอยอาหารที่ไม่ใครสักคนได้ล่อมันไว้ สำหรับบอสตัวนี้จะแปลกหน่อยนะครับ เพราะมันมีถึงสามรูปแบบด้วยกันรูปแบบแรกจะเน้นการโจมตีแบบปล่อยฟองน้ำ และก็ปล่อยชาร์กเนโดออกมานะครับ รวมถึงมีการพุ่งชนแบบเล็กน้อยด้วย แต่เมื่อเข้าเฟสที่สอง มันจะเริ่มหายตัวและพุ่งชนเราอย่างรวดเร็ว และเมื่อมันใกล้ตายแล้วมันจะเข้าสู่เฟสที่สามนะครับ ที่มันจะเปลี่ยนพื้นที่รอบข้างให้กลายเป็นพื้นที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์ และมันจะสามารถพุ่งโจมตีเราจากทิศทางไหนก็ได้ โดยที่เราเนี่ยแทบจะไม่รู้ตัวเลยนะครับ และจะไม่พูดถึงบอสตัวนี้ก็คงจะไม่ได้นะครับ นั่นก็คือบอส Empress of Light นั่นเอง ซึ่งการที่เราจะรู้จักเธอให้มากขึ้น เราต้องย้อนกลับไปในตอนที่ Wall of Flesh ถูกทำลายลง โลกใบนี้ก็ได้ริเริ่มในการหาผู้ปกป้องโลกใบนี้คนใหม่หรือว่าตนใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าจะให้หาซะตอนนี้เนี่ยโลกคงจะชิบหายไปก่อนนะครับ โลกใบนี้เลยสร้างผู้ปกป้องชั่วคราวขึ้นมา และนั่นก็คือ The Hollow นั่นเองซึ่งหน้าที่ของ The Hollow นั้นก็คือการชะล้างทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะครับ และไม้ตายก้นหม้อของ The Hollow นั้นก็คือ Empress of Light นั่นเอง ในด้านการโจมตีถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีเฟสอะไรนะครับ แต่ว่าการโจมตีของมันมีหลายรูปแบบมากๆ ซึ่งผมก็ไม่สามารถพูดได้หมดนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆการโจมตีมันเป็นการโจมตีที่เฉพาะทางมากๆ และมันก็เท่มากเลยนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองสัมผัสเองซะมากกว่านะ ซึ่งถ้าใครอยากจะลองดีเนี่ยก็ลองฆ่าบอสตัวนี้ในตอนกลางวันดูนะครับ และทุกคนก็จะได้รู้เลยว่าการผิดพลาดเพียงครั้งเดียวนั้นมันเป็นยังไง ต่อมาเราจะมาพูดถึงบอสที่มาจากอีเวนต์กันบ้างนะครับ โดยเริ่มที่ ยู เอฟ โอ จากดาวอังคาร Martian Saucer มันก็เป็น ยู เอฟ โอ เนี่ยแหละครับ ที่มาจากดาวอังคาร เราก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะครับว่าทำไมมันถึงโจมตีเรา แต่ที่แน่ๆ เราต้องจัดการมันให้ได้ก่อนเท่านั้นเอง สำหรับบอสตัวนี้ก็จะมีสองเฟสเหมือนกันนะครับ เฟสแรกจะเป็นการโจมตีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยเลเซอร์ และก็การปล่อยจรวดนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราทำลายปืนของมันแล้ว มันก็จะเข้าเฟสที่สอง ที่จะเป็นการโจมตีจากด้านใต้ของ ยู เอฟ โอ ซึ่งจะเป็นการปล่อยเลเซอร์ขนาดใหญ่โจมตีเรานะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าอานุภาพของมันเนี่ยรุนแรงมากเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าเราจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับโจรสลัดเลย แต่โจรสลัดเนี่ยก็สามารถมาทำร้ายเราได้นะครับ กับอีเวนต์ Pirate Invasion โดยบอสตัวนี้มีชื่อว่า Flying Dutchman นั่นเอง ซึ่งมันก็คือเรือปีศาจนะครับที่สามารถบินได้ แล้วก็พาลูกเรือที่แบบว่าเบิ่มๆเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วบอสตัวนี้ก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรสักเท่าไหร่นะครับ และการโจมตีก็เรียกได้ว่าธรรมดามาก เพราะมันจะทำการปล่อยลูกกระสุนปืนใหญ่ใส่เราเท่านั้นเองนะ ซึ่งเมื่อเราทำลายปืนใหญ่ได้ทั้งหมด มันก็จะพังลงอย่างทันทีเลย ต่อมาก็คืออีเวนต์ Pumpkin Moon นะครับ ซึ่งจะเป็นช่วงที่วิญญาณแห่งการเก็บเกี่ยวได้ตื่นขึ้น และเข้าโจมตีเราโดยการชักนำของตัวคธูลูอีกทีหนึ่ง ซึ่งในอีเวนต์นี้จะมีบอสอยู่สองตัวด้วยกัน นั่นคือ Morning Wood และก็ Pumpkin นะครับ ซึ่งถ้าใครรู้อีเวนต์นี้ก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าโคตรจะไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เราโจมตีโดนใคร เราโดนโจมตีด้วยอะไรเนี่ยก็ไม่สามารถรู้ได้เลย ยิ่ง wave หลังๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ เพราะว่าเราแทบจะตายในเวลาอันสั้นเลยด้วยซ้ำ แต่ในอีเวนต์นี้ก็ยังมีของดีๆให้ทุกคนได้ลองใช้กันอยู่นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลองเล่นอีเวนต์นี้ก็ลองหามาเล่นดูนะ
อือฮึ เอาแล้ว
ต่อกันด้วยอีเวนต์นี้ครับ Forge Moon ซึ่งก็เป็นอีเวนท์ที่คล้ายคลึงกับ Pumpkin Moon แต่ว่าเปลี่ยนจากฮาโลวีนกลายมาเป็นคริสต์มาสแทน ซึ่งก็แน่นอนครับ ถูกบงการด้วยคธูลูอีกทีหนึ่งเช่นกัน โดยอีเวนต์นี้จะมีบอสอยู่สามตัวด้วยกัน นั่นคือ Everscream ต้นสนปีศาจที่จะทำร้ายเราด้วยอุปกรณ์ที่เราเนี่ยวางให้กับมันเอง Santa เอ็น เค วัน หุ่นรถถังซานต้าที่จะมาให้ของขวัญกับคนดื้อด้วยลูกกระสุนและจรวด และบอสตัวสุดท้าย Ice Queen ที่ก็อิจฉาอยากจะได้วิญญาณของใครสักคนบ้าง โดยอีเวนต์นี้ก็จะเหมือนกับอีเวนต์ก่อนหน้านี้เลยนะครับ แต่แตกต่างกันที่จะมีจำนวน wave ที่เยอะกว่า สำหรับใครเนี่ยที่แบบว่าอยากจะสู้แบบสะใจนะครับ
เอ้ย มีหงอคงด้วยเหรอฮาโลวีนเฮ้ยคริสต์มาส
แบบอีลุงตุงนางอะไรอย่างนี้ก็เหมาะเหมือนกัน
หงอคงน้ำแข็ง
ใครที่ยังไม่เคยลองเนี่ยก็ลองได้นะครับ และมาที่อีเวนต์สุดท้าย นั่นคือ โอ วัน Army อีเวนต์ที่ร่วมมือกันระหว่างคาตูลูทั้งสองเกม นั่นก็คือ Terraria แล้วก็ Dungeon Defender ภาค สอง นะครับ ถ้าจะเรียกให้ดีขึ้นก็คือคาตูลูจาก สอง จักรวาลนั่นเอง โดยอีเวนต์นี้จะมีบอสอยู่ สาม ตัวด้วยกัน นั่นคือ Dark Mage Ogre แล้วก็ Betsy นะครับ ซึ่งทั้ง สาม ตัวนี้ก็เป็นสัตว์ประหลาดที่มาจากเกม Dungeon Defender สอง ทั้งนั้นเลยนะ และอีเวนต์นี้ก็เป็นหนึ่งในอีเวนต์ที่สนุกพอควรเลยนะครับ คือมันทำให้เราเนี่ยสามารถวางหอคอยเพื่อป้องกัน Eternia Crystal ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันทำให้เราเนี่ยทำอะไรหลาย
นะ พอเอิญผม ผมเอาไปใส่เครื่องซักผ้าแล้วใส่ heater ด้วยนะ
ๆ อย่างที่มากกว่าแค่การโจมตีอย่างเดียวนะครับ
หายไปเลยสีสันเศร้ามาก
มันก็เป็นอะไรที่สนุกดีแต่สำหรับไอเทมในอีเวนต์นี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าแทบจะไม่ค่อยใช้สักเท่าไหร่เลยนะครับ
เฮ้ย อ๋อ โอ้ยไปเยอะนะครับเฮ้ยนี่เวฟสองก็มาเลยนะวินี้
ยังไงถ้าใครจะลองเล่นเพื่อความสนุกหรือว่าอยากจะหาสีสันของเกมนี้เนี่ยก็ลองหามาเล่นดูนะครับ
ตายแล้วนะครับ จริงๆมันก็ไม่ตายง่ายหรอกครับถ้าคุณไม่ไปยืนโง่ตรงนั้นนะครับ
เมื่อผู้เล่นได้เปิดประตูวัดได้สำเร็จแล้วเหล่าลัทธิบูชาดวงจันทร์ก็ได้แอบเข้ามาที่วัดและสามารถดึงพลังงานโซล่ามาได้สำเร็จและเมื่อนั้นการชุบชีวิตคตูลูก็ได้เริ่มขึ้น บอสที่เราจะต้องต่อสู้นั่นคือลูนาติกเคาลิชหรือว่าหัวหน้าลัทธิบูชาดวงจันทร์นั่นเองถึงแม้ลักษณะร่างกายของเขานั้นจะไม่ได้ดูใหญ่และก็ดูมีพิษมีภัยเหมือนกับบอสตัวอื่นๆแต่พลังที่เขารวบรวมมาได้มันก็ส่งผลให้เขามีพลังที่สูงส่งและยากที่จะต่อกรโดยการโจมตีของเขานั้นจะเป็นการผสมผสานจากพลังทั้งสี่รูปแบบนั่นคือโซล่า เนบิวล่า วอร์เท็กซ์ และสตาร์ดัสแต่ก็แน่นอนครับไม่มีใครสามารถหยุดยั้งผู้เล่นอย่างเราได้ก็ก็ก็เราเก่งใช่ไหมแต่ก่อนหน้านั้นหัวหน้าลัทธิบูชาดวงจันทร์จะได้รวบรวมพลังทั้งหมดเพื่อเรียกหอคอยทั้งสี่ขึ้นมาและเมื่อเราทำลายหอคอยทั้งสี่มูนลอร์ดก็จะกำเนิดขึ้นอีกครั้ง นั่นไง
มาละมาแล้ว
มาเลย
Follow me.
อีเค
Follow me I reloading สำหรับมูนลอร์ดหรือคาตูลูก็คงจะไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเพราะว่าเขาเป็นจุดเริ่มต้นของหายนะทุกสิ่งและผู้เล่นอย่างเราก็ต้องจบเรื่องนี้ด้วยตัวของเราเองในด้านการโจมตีนั้นมูนลอร์ดจะสามารถปล่อยเลเซอร์ที่มีอานุภาพแรงสูง
แต่ซ้ายใกล้แตกกันนะซ้ายฮาร์ฟแล้ว
โอ้พักเลย
ได้ที่แรงถึงขนาดที่จะฆ่าผู้เล่นอย่างเราได้ภายในทีเดียวเลยนะครับและดวงตาที่อยู่บนมือทั้งสองข้างนั้นเมื่อเราโจมตีจนเลือดหมดหลอดมันก็จะออกจากมือของมันและก็โจมตีเราได้อีกทีหนึ่งซึ่งเราไม่สามารถโจมตีดวงตาของมันได้ด้วยนะครับและเมื่อผู้เล่นอย่างเราทำลายดวงตาทั้งสามดวงแล้วหัวใจของมันก็จะเปิดออกและให้เราสามารถโจมตีหัวใจนั้นได้และเมื่อเราทำลายหัวใจนั้นลงคาตูลูก็จะตายลงอย่างถาวร
โอเค หลังพี่หลัง กลับพี่กลับ โอ้ย โอ้บร
โอเค
bye bye
bye bye โอ้ยโดนดิ
เดี๋ยวขอเป่าให้ฉุบกับมูลลอดกัน กระดาษ เอาอะไรมูลลอด อ้าว
เขาบอกกระดาษเลยพี่เห็นไหม <chuckles> สองแต้ม
อ๋อ อ๋อกระดาษเหมือนเสมอโห
อ๋อ
ไม่มีใครชนะ ไม่มีใครแพ้เศร้า
<laughs> โอเค
Nice.
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับข้อมูลของบอส และก็เนื้อเรื่องของเกม Terraria นะครับ เรียกได้ว่าผมใช้เวลาทำเนี่ยหลายวันมากๆเลยนะ ยังไงก็ขออภัยสำหรับความล่าช้านี้ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าข้อมูลบอสทั้งหมดนี้ผมรวบรวมมาให้อ้างอิงกับเนื้อเรื่องเท่านั้น ซึ่งถ้าใครอยากจะรู้ข้อมูลเต็มๆของบอสตัวนั้นๆเนี่ยแนะนำให้ไปดูเจาะจงที่คลิปคลิปนั้นจะดีกว่านะครับ แล้วถ้าใครอยากจะเติมเต็มเนื้อเรื่อง ก็สามารถดูคลิปนี้ได้ ก็สามารถดูคลิปนี้เพิ่มเติม เพื่อให้ได้อรรถรสมากขึ้นนั่นเอง เอาละครับ ก็น่าจะหมดแล้วสำหรับคลิปนี้นะ แต่ก่อนจะจบคลิปกันไปนะครับ ผมต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดสมัครสมาชิก ตามชื่อที่อยู่ด้านบนนี้เลยนะครับ ที่ทำให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นนะครับ และสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนที่ดูจนถึงตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้านับจากวันแรกที่ผมได้ทำคลิป Terraria Diary นี่ก็ผ่านมาเกือบจะสามเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยอยู่กับผมมา เก้า ปีแล้ว ก็คือ Terraria เปิดเมื่อไหร่ผมก็เล่นมาจนถึงตอนนั้นเลยนะครับ ก็เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่มีเรื่องราวกับผมเยอะมาก แล้วก็ มันก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราเนี่ยต้องจากลากับเกมนี้สักที แต่ว่าในด้านของเนื้อเรื่องเท่านั้นนะ เพราะว่ายังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่ต้องทำอีกนะครับ ยังไงก็รอติดตามไปได้ น่าจะอีกสักเดือนหนึ่งนะครับ ถ้าจบเดือนนี้ก็น่าจะจบทั้งหมดแล้วสำหรับเนื้อหาของเกม Terraria เอาไว้ถ้าสมมุติว่ามันมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมมาอีก เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอีกทีในอนาคตละกัน แต่ว่าวันนี้เนี่ยขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ